เอ็นดูเจ้าแม่โซเอาค่ะลิซ่าใส่อะไรนะคะ ก็ขายหมดเกลี้ยงจริงๆ อย่างชุดวอร์มสีเทาชุดนี้ของทางซีรีนะคะ ล่าสุดค่ะก็ขายเกลี้ยงทุกช็อปไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วค่ะ แต่ก็โชคดีนะคะที่ Haruto TREASURE ค่ะ จัดมาไว้ในครอบครองซะก่อน แหมนอกจากจะเคยบอกนะคะว่าปลื้มลิซ่ามากๆค่ะ ล่าสุดค่ะยังเห็นเจ้าตัวค่ะ มีการใส่ชุดวอร์มสีเทาแบบเดียวกันกับลิซ่าอีกด้วยนะคะ อิทธิพลของซีลีนค่ะแผ่ขยายตามลิซ่าไปทุกที่จริงๆค่ะ ไม่ว่าจะ Blink หรือว่าไอดอลนะคะ ต่างก็จัดซีลีนตามลิซ่าไปกันหมดเลยค่ะ มีน่าค่ะ ไม่ว่าน้องลิซ่าเนาะจะใส่อะไรค่ะ พอคลิกเข้าไปนะคะจะช็อปค่ะ ก็โดนโซเอานะคะ โดนเหมาหมดไปหมดแล้วอะค่ะ ก็ส่วนตอนนี้นะคะน่าจะยังพอมีอยู่นะคะ ถ้าใครค่ะยังไม่ได้จัดนะ แอดแนะนำเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นกระป๋องคิทแคทนะคะที่มีการจับสี่สาว Blackpink ค่ะมาเป็นพรีเซนเตอร์นะคะ ลองไปตามหากันดูนะ ก็เห็นที่ท็อปก็มีอยู่เหมือนกันนะคะ บอกเลยนะคะว่าน่าสะสมมากๆค่ะ ลายก็น่ารักนะเป็นลายของทั้ง4สาวเลยนะคะ รวมถึงเนี่ยความใส่ใจในรายละเอียดเนี่ยก็เยอะค่ะ เพราะว่าด้านหลังนะคะ เห็นมีเขียนทั้งวันเดือนปีเกิดนะคะ ของน้องลิซ่ามาครบแบบนี้ด้วยค่ะ ก็ขนมก็อร่อยนะคะ กระป๋องก็สวยค่ะ ก็ไปหาตามกันนะคะ ส่วนข่าวของเรื่องเพลงค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีเนาะให้กับโซโล่ของลิซ่ากันเลยทีเดียวนะคะ เพราะว่าตอนนี้ค่ะลลิสาและก็มันนี่ค่ะ ยังคงติด Hot Trending Song นะคะ ของ Billboard อยู่เลยค่ะ ก็เนี่ยค่ะ ติดทั้งอันดับที่ 2 แล้วก็อันดับที่ 5 นะคะ คือยาวนานมากๆค่ะ กว่า 37 สัปดาห์แล้วนะคะ แต่ว่าโซโล่ของลิซ่าค่ะ ก็ยังไม่แผ่วเลยนะคะคุณผู้ชม เอาจริงๆเนี่ยก็อยากจะรู้นะคะว่ายอดขายอัลบั้มของเธอค่ะ ตอนนี้เนี่ยจริงๆเนี่ยอยู่ที่เท่าไหร่นะคะ แต่ก็นั่นแหละค่ะ YG ก็ยังคงอุบเอาไว้นะคะ เพราะว่ารายงานล่าสุดถ้าจำไม่ผิดน่าจะเป็นเดือนมกราคมตั้งแต่ต้นปีแล้วค่ะ แล้วก็ยังไม่ได้อัปเดตอีกเลยนะคะแต่ยังไงก็ตามค่ะ ก็ขอแสดงความยินดีกับน้องลิซ่าแล้วกันนะคะ ที่พาเพลงลลิสาแล้วก็มันนี่ค่ะ ยังคงติดนะคะอยู่ในท็อป 10 ค่ะของ Hot Trending Song ของ Billboard อยู่เลยนะคะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า